มองออกว่าคุณต้องการสกัดพิธาแต่คุณจะทำยังไงนะสกัดเขาได้ก็พยายามสร้างเงื่อนไขอะไรต่างๆขึ้นมาให้มันเข้าข้อกฎหมายไงจะได้มันจะได้ไม่น่าเกลียดไงงานนี้มันน่าจะจบลงที่ใครจะโดนคุกอ่ะ มันก็ดีเหมือนกันนะจะได้ เอาให้มันเละกันไปเลยนะไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้วถ้ามีคนติดคุกเพราะการใช้กฎหมายทำลายฝ่ายตรงข้ามบ้างเนี่ยนะผมว่ามันก็จะทำให้คนใช้กฎหมายกันอย่างมีสติ
กรณีเรื่องของที่มีการรายงานการประชุมเท็จแล้วก็งบการเงินที่ส่อว่าจะเท็จเหมือนกันเนี่ยค่ะส่วนตัวพี่มาร์คมองว่าข้อพิรุธต่างๆที่มันเกิดขึ้นในห้วงเนี้ยคิดว่ามีผู้อยู่เบื้องหลังไหม
ผมมีล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับว่า เราคงรู้อยู่ว่างานนี้นะ มันมีความสำคัญมากในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา ในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ แล้วก็หลาย หลายฝ่าย คาดการณ์ไว้ว่าพรรคที่จะชนะการเลือกตั้งน่าจะเป็นเพื่อไทยนะแล้วก็ ก็คงมองว่าเพื่อไทยน่าจะเป็นฝ่ายที่จัดตั้งรัฐบาลอาจจะดึงพรรค บางพรรคเข้ามาร่วมนะครับแล้วก็ตั้งรัฐบาลกันเพราะก้าวไกลเนี่ยนะก็มีนโยบายหลายๆอย่างที่อาจจะ กลุ่มอำนาจเก่าอาจจะไม่ค่อยชอบนะทีนี้ปรากฏว่ามันพลิกโผขึ้นมานะครับก็เลยต้องมีการสกัดกั้น กันอย่างยกใหญ่ไอ้กติกานี้นะโดยความรู้สึกส่วนตัวนะก็รู้สึกว่าต้องการสกัดเพื่อไทย นะไม่ได้ต้องการสกัดพิธา นะแต่เผอิญนะ พิธาชนะขึ้นมาครับ อ่าแล้วก็นโยบายของพิธาเองเนี่ยมันก็มีหลายอย่างที่ทางอำนาจเก่าเขาไม่ค่อยชอบ
อืมแล้วถ้ามองว่า
ก็ยิ่งยอมให้มาไม่ได้
ถ้ามองว่าเอามาสกัดเพื่อไทยแต่ไม่ได้เอามาสกัดพิธาแต่ว่าตอนนี้ถ้าหากว่า
นะ
อ่าเขาสามารถสกัดคุณพิธาได้แล้วเพื่อไทยสามารถกลับมาเพื่อจะตั้งรัฐบาลได้ประเด็นนี้จะถูกนำมาใช้กับเพื่อไทยด้วยไหม
คือทางเพื่อไทยเนี่ยบางทีมันยังมีนโยบายบางอย่างที่มันยังพอคุยกันได้ นะครับแต่ก้าวไกลนี่คุยไม่ได้ แต่บางเรื่องนี่ตั้งธงเลยแล้วก็เขาได้คะแนนมาจากตรงนี้ใช่ไหมครับนั้นไอ้ใจเขาไปลดดีกรีไอ้ตรงเนี้ย มันคงไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาเขาชนะเลือกตั้งมาเพราะเพราะนโยบายนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าดังนั้นก็เลยจำเป็นนั้น ก็ต้องต้องง่ายสุดคืออาจจะต้องสลับพรรค สลับขั้ว
อืม
นะครับซึ่งลำพังเพื่อไทยเองเนี่ย วันนี้มันก็ตั้งรัฐบาลพรรคเดียวไม่ได้ ก็ต้องมีการหาพันธมิตร อันนั้นพันธมิตรตรงไหนล่ะที่ กลุ่มอำนาจเก่าเนี่ยจะพอจะยอมรับได้บ้าง แต่ว่ามันก็มันก็เป็นมันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งหรือถ้าเกิดมันตั้งไม่ได้จริงเนี่ย นะครับนายก คนกลางนะครับที่ก้าวพ้นความขัดแย้ง ก็อาจจะเกิดขึ้นมาได้ใช่ไหมแต่ว่ายังไงแล้วแต่การยอมให้ก้าวไกลขึ้นมาเป็นรัฐบาลช่วงเวลานี้ น่าจะเป็นเรื่องที่ ยากมาก นะจึงมีกระบวนการตั้งสกัดตั้งแต่ตอนต้นใช่ไหมครับ
ทีนี้ อืม
จนอย่างทุกวันนี้เนี่ยซึ่ง ถ้าโดยเป็นเป็นประเทศอื่นนี่ถ้าชนะเลือกตั้งขนาดนี้มันจัดตั้งรัฐบาลจบภายในสามวันไปแล้ว ใช่ไหมครับหรือแม้กระทั่งจะเป็นพรรคทักษิณก็เหมือนกันเนี่ย ก็อาจจะเอา รอบที่แล้วสวไม่โหวตให้ ใช่ไหมครับก็ร่วมกับพรรคอื่นแล้วก็ให้พรรคอันดับสองอันดับสาม ขึ้นมาเป็นนายกก็ยังทำได้ ใช่ไหมแต่เผอิญรอบนี้เนี่ยโอ้โหมันจะเป็นก้าวไกลซึ่ง มันก็ด้วยความชอบธรรมมันไม่ได้ อันนั้นจะต้องสกัดโดยวิธีการให้เขาทำผิดกฎหมายหรือไม่คุณสมบัติไม่ครบอะไรก็แล้วแต่ นะแต่ถ้าดูประเด็นนี้คือหยิบยกมาใช้เนี่ย มันโดยสังคมเนี่ยยอมรับไม่ได้หรอก เพราะการเป็นสื่อของคุณพิธาเนี่ยเขาไม่ได้ใช้สื่อนี้ในการเอาเปรียบคนอื่นเลย ไอ้กฎหมายนี่มันเกิดขึ้นมาจากในอดีตคือการใช้สื่อในการเอาเปรียบคู่แข่ง นะครับนะแต่พอวันนี้เนี่ยโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะสื่อทีวีเนี่ยวันนี้ยังเอาตัวไม่รอดเลยนะไม่มีใครอยากเป็นเจ้าของสื่อ ถ้าเกิดคืนสัมปทานให้กับรัฐได้โดยไม่ต้องเสียค่าปรับเนี่ยก็คืนกันหมดแล้วแหละนะใช่ไหมแต่หลายคนประมูลขึ้นมาทุกวันนี้ก็รู้ว่าขาดทุนเกือบทุกช่อง นั้นพลังพลังสื่อเนี่ยถ้าจะเล่นเรื่องสื่อต้องเล่นเรื่องโลกออนไลน์ นะก้าวไกลเขาชนะด้วยโลกออนไลน์ เขาไม่ได้ชนะด้วยสื่อไอทีวีเลยไอทีวีไม่เคยอยู่ที่ไหนถ่ายทอดออกอากาศเมื่อไหร่เวลาไหนก็ไม่มีดังนั้นมันไม่มีผลเลยนะแต่การหยิบประเด็นนี้มาเล่นเนี่ยสังคมยากที่ยอมรับมันจะนำไปสู่ความวุ่นวายต่างๆไอการนำหยิบตรงนี้คือเป้าหมายคือทำไงได้ที่สกัดก้าวไกลไม่ให้มันเป็นรัฐบาล ทำทุกวิถีทางกันเนี่ยนะไม่ได้ด้วย วิธีที่หนึ่งก็ต้องวิธีสองเพราะเราดูจากสัญญาเนี่ยมัน ถ้าเราวิเคราะห์ตามข้อมูลเนี่ยนะ ก็อย่างที่พี่วิจารณ์นั่นแหละว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะ
อืม
อ่า
ทีนี้ทีนี้เขาพยายามแบบมีคำที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆคือคำว่าพยายามที่จะปลุกไอทีวีขึ้นมาแล้ววันเนี้ยเขามีการอ่าพุ่งประเด็นไปที่เรื่องของการส่งงบ
อันนี้
ส่งงบอ่าวัตถุประสงค์ในการส่งงบ ปีหกปีหกห้าที่บอกว่าส่งกลตว่าเป็นรายได้ผลตอบแทนการลงทุนแต่ว่าส่งกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยบอกว่าเป็นรายได้จากการรับจ้างผลิตสื่อโฆษณาซึ่งเป็นงบตัวเดียวกันคนส่งก็เป็นรหัสเดียวกันแต่ให้อ่าให้ความหมายไม่เหมือนกันตรงเนี้ย มองว่าส่วนตัวพี่ม้ามองว่าเป็นเจตนาในการทำ แบบนี้ไหมหรือยังไง
ก็บริษัทนี้คนลืมไปแล้วสิบหกปีแล้วศาลก็สั่งปิดไปแล้ว ยึดใบอนุญาตไปแล้ว ใช่ไหมครับแต่ก็พยายามจะปลุกผีขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อให้มันเข้าข้อกฎหมายไงเพราะไอ้กฎหมายนี่มันระบุว่าการเป็นเจ้าของสื่อครับแต่เจตนากฎหมายมันไม่ได้แค่การเป็นเจ้าของสื่อ นะวันนี้คนทุกคนเป็นเจ้าของสื่อหมด นะถ้าพูดถึงเรื่องสื่อนะ โดยที่โดยพฤตินัยทุกคนเป็นเจ้าของช่องทางออนไลน์ทุกคนเป็นนักข่าวด้วยตัวเองอยู่แล้วนะดังนั้นในการหยิบประเด็นนี้มาเล่นเนี่ยนะเพียงแค่ต้องการให้เข้าแง่ของกฎหมายเพื่อจะนำกฎหมายนี้ไปจัดการกับคุณพิธาก้าวไกลเพื่อไม่ให้คุณพิธาเป็นรัฐบาลเป็นนายกนะมันไม่มีเหตุผลไม่มีประเด็นเลย
อืม
นะที่จะเอามาเล่นกันบ้านเมืองมันจะวุ่นวาย นะการที่คุณทำให้มันเข้าข้อกฎหมายแล้วมาตัดสินเขาเนี่ย นะใครจะยอมรับได้ นะแล้วอย่างยิ่งมาหยิบยกที่ว่าจะอะไรนะ เหตุผลของการ ที่อะไรนะเรื่องร้องเรียนคุณพิธาเนี่ยรู้สึกจะเจ็ดแปดเรื่องนะมั้ยถูกตีตกไปหมดแล้วนะร้องเรียนพิธาสามเรื่องสี่เรื่องก้าวไกลร้องเรียนพรรคอีกสามสี่เรื่องเนี่ยจำไม่ได้นะดังนั้นพวกนี้ถูกตีตกไปหมดแล้วอันนี้วันนี้เป้ายังพุ่งประเด็นไปที่ ไปที่คุณพิธาคนเดียว นะโดยจะงัดอะไรนะมาตราหนึ่งห้าหนึ่งใช่ไหมแต่มาตราหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยนะมันก็มีข้อจำกัดนะ ข้อจำกัดมันคือว่ามันต้องเป็นการรู้อยู่แล้วว่าตัวเองไม่มีคุณสมบัติ
อืม
นะก็สามารถเอาเรื่องนี้มาเล่นได้แต่ว่า มันจะต้องมีคำพิพากษามาแล้ว ถึงจะใช้มาตรานี้ได้แต่คุณพิธาก็ยังไม่เคยมีมาไม่มีเคยมีคำตัดสินนะมันต่างกับกรณีของนักการเมืองท่านอื่นที่ ถูกตัดสินทางการเมืองมีคำพิพากษาจำคุกไปแล้วเนี่ย อันนี้มันมันชัดเจนก็เอามาเล่นได้ นะครับ
ทีนี้ก็มันก็
แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเอา เอาเรื่องนี้มาเล่นพิธานี่นะ ยากมากยังไงก็แพ้ผมเชื่อว่านะศาลไม่ไม่เอาเราด้วยหรอกครับ
อืม
นะกฎหมายเนี่ยมันก็เหมือนกับยาพิษกับยาถอนพิษอ่ะ นะครับจะมีแต่ใช้พิษอย่างเดียวไม่มียาทางแก้ก็ไม่ได้นั้นในแง่กฎหมายเขาก็ป้องกันการเอากฎหมายมากลั่นแกล้งรังแกกันนะ
อืม
มันก็เลยตอนนี้มันทำให้พวกพวกนี้กำลังเริ่มแล้วว่าวันงานนี้มันน่าจะจบลงที่ใครจะโดนคุกอ่ะ นะถ้าเกิดเขาสามารถ
สี่
แก้ข้อกล่าวหาได้แล้วก็ฟ้องกลับว่าคุณเนี่ยกลั่นแกล้งเขาทำให้สำคัญผิดในสาระสำคัญผิดใน เจตนานะครับแล้วก็ กลั่นแกล้งเขาได้รับโทษทางอาญาที่เขาถูกตัดสินทางการเมืองโทษนั่นมันจำคุกสิบปีเลยนะ เออนั่นก็ก็สนุกอะวันนี้คือประชาชนเนี่ยจะเสียเวลาเสียอารมณ์กันหน่อยนะแต่
อีก
ถ้าว่าจริงมันก็มันก็ดีเหมือนกันนะจะได้ เอาให้มันเละกันไปเลยนะไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้วถ้ามีคนติดคุกเพราะการใช้กฎหมายทำลายฝ่ายตรงข้ามบ้างเนี่ยนะผมว่ามันก็จะทำให้คนใช้กฎหมายกันอย่างมีสติ
ทีนี้มันก็มีแบบข้อพิรุธอีกว่านักบัญชีอาวุโสเนี่ยที่มีการแบบลาออกแบบไม่มีสาเหตุอย่างไล่ๆกันอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องของงบการเงินที่ส่งกลตก็ถูกลบออกจากเว็บไซต์ไปมองว่า ยังไงบ้างกับเหตุการณ์ที่มันเกิดในลักษณะนี้มันมีความชัดเจน กับเรื่องที่พยายามจะทำ
ก็คือมันมีโทษหนักนะ
อืม
การพยายามที่จะใส่ร้ายกลั่นแกล้ง ใช่ไหมครับให้คนได้รับโทษเนี่ย นะแต่วันนี้หลายคนก็ต้องหนีตายก็พยายามจะสร้างให้มันดูเป็น เป็นเรื่องที่น่าเชื่อถือมากที่สุดแต่แบบพอเจตนาจริงก็คือต้องการสกัดพิธา แต่มันไม่ได้ต้องการที่จะทำให้บ้านเมืองสงบมันไม่จริงๆเรื่องในประเด็นนี้นะมันมีเรื่องเดียวนะที่เราสังคมมองออกว่าคุณต้องการสกัดพิธาแต่คุณจะทำยังไงนะสกัดเขาได้ก็พยายามสร้างเงื่อนไขอะไรต่างๆขึ้นมา
ให้มันเข้าในข้อกฎหมาย
นะแต่วันนี้นะหลายคนก็เริ่ม เออเพื่อให้มันเข้าข้อกฎหมายไงจะได้มันจะได้ไม่น่าเกลียดไงแต่ว่าพอทำไปทำมาแล้วเนี่ย มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่ตัวเองคิดไงเพราะว่าไอ้อาจจะเป็นเพราะความรีบร้อนหรือความขาดความรอบคอบ กฎหมายมันมีสองด้านนะ นะมันมีมันมันเหมือนเหมือนอาวุธอ่ะเอาทำร้ายคนอื่นได้ก็ทำร้ายตัวเองได้เหมือนกันมันอยู่ที่ว่าใครจะจับด้ามมีดได้ก่อน นะตอนแรกคิดว่าเองอยู่ถือด้ามมีดนะครับ แล้วก็จะไล่ฟันคนอื่นแต่พอลืมว่าเขาก็ถือด้ามมีดอยู่เหมือนกัน นะแล้วก็ปลายมีดก็หันหาคุณเหมือนกันได้ใช่ไหมครับนะ ที่คุณยื่นไปนะคุณคิดว่าคุณยื่นปลายมีดให้เขาไปมาเนี่ยวันนี้คุณก็กลับเป็นคนที่ถือปลายมีดแล้วยื่นด้ามมีดให้เขานะเขาเนี่ยจะเอาแทงสวนกลับมาได้เลยเพราะอะไรเพราะว่า คุณไปใส่ร้ายทำให้คนเข้าใจผิด ใช่ไหมมาตราหนึ่งสี่สามเนี่ยมันคุมอยู่
อยากให้พูดถึงเรื่องของการตั้งคณะกรรมการสอบตัวเองของคุณคิมสักหน่อยว่า ว่ามองว่าสุดท้ายท้ายสุดแล้วผลมันจะออกมาเป็นยังไง
ไอการตั้งคณะกรรมการนี่ ในส่วนความรู้สึกส่วนตัวพี่เนี่ยมันคือวิธีการช่วยนะ มันวิธีการยื้อ เพื่ออะไรครับเพื่อทำลายหลักฐาน เราดูสังเกตดูนะครับว่าถ้าเป็นหน่วยงานเอกชนเนี่ยเขาไม่ต้องตั้งคณะกรรมการหรอกผิดถูกเขาชี้ได้เลยนะครับแต่ไอ้วิธีการตั้งคณะกรรมการส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของหน่วยงานรัฐ นะครับหรือว่าองค์กรอะไรต่างๆนะที่การตั้งคณะกรรมการเนี่ยส่วนใหญ่มันจะสอบเพื่อให้พ้นผิด ไม่ได้สอบเพื่อจะเอาผิด นะเพราะเรื่องหลายๆเรื่องเนี่ยมันชี้ได้เลยโดยที่นั้น นะอย่างกรณีอะไรนะหนังสือรับรองเนี่ย นะครับจะเอาหลักนี้มาเป็นหลักฐานไม่ได้นะในกระบวนการตามหลักเนี่ยก็ต้องมีการรับรองการประชุมก่อน ใช่ไหมครับเมื่อมีการว่าเอ้ยมีการประชุมแบบนี้นะมีบันทึกการประชุมแล้วก็เอาบันทึกการประชุมนี้มาให้ผู้เข้าร่วมประชุมอ่านก่อน
ค่ะ
แล้วก็ขอมติว่าจะรับรองหรือเปล่าถ้าเอาที่ประชุมมีมติรับรองมตินี้ก็จะใช้ได้ตามกฎหมายแต่ถ้ายังไม่มีมติเนี่ย มันก็ยังผิดกฎหมายอยู่แล้วถ้าเกิดเป็นมติที่ยังผิดเนี่ยนะแล้วมีการรับรองด้วยตัวเองอีกโดยที่ไม่มีที่ประชุมรับรองให้เนี่ย อันนี้ชัดเจนเลย นะไม่มีกรรมการคนไหนเราจะรับรองการประชุมตัวเองต้องใช้ที่ประชุมใช่ไหมครับ นะเพราะมติการประชุมเนี่ยต้องให้ที่ประชุมรับรองด้วย แล้วทุกคนก็ต้องลงนามไม่ใช่ลงนามคนเดียวลงเองลงนามเองเนี่ยก็เต็มเต็มนะดูในแง่กฎหมายแล้วงานนี้ น่าจะเหนื่อยไอ้คนที่จะเล่นเขาเนี่ยงานนี้จะเหนื่อยเองและทางทีมของทางฝั่งก้าวไกลเนี่ยเขาก็ดันรู้ทางดักทางอยู่ จะเห็นว่าคุณพิธานี่ไม่ได้ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับเรื่องตรงนี้เท่าไหร่ นะถ้าจะเล่นประเด็นนี้มันน่าจะยากสังคมคงไม่เอาด้วยแต่ถ้ายังจะดันทุรังทำกันก็เอา นะเพราะวันนี้นะ วันนี้คุณพิธายิ่งเดินสายไปตามจังหวัดต่างๆเนี่ย ประชาชนออกมาต้อนรับก็เนืองแน่นเนี่ย มันแทบจะเป็นโดยพฤตินัยเนี่ยก็เป็นนายกไปแล้ว นะโดยการรับรู้สังคมเนี่ยคุณพิธานี่คือนายกว่าที่นายกของเขาและอยู่ดีมาตกมาตายในเรื่องที่มันไร้สาระนี่นะ ผมว่างานนี้สนุกและม็อบนี่จุดติดง่ายด้วย
อืม
เพราะคนมันมีอารมณ์ร่วมอยู่แล้วไงมันเหมือนถูกรังแกและสังคมไทยเนี่ยไม่ชอบเรื่องนี้เลยเด็ดขาดการถูกกลั่นแกล้งรังแกเนี่ยคะแนนสงสารเนี่ยผู้คนจะออกมาอย่างล้นหลามเพราะมันมีไอ้การปลุกม็อบปลุกกระแสมาก่อนเนี่ยมันปลุกไม่ขึ้นเห็นไหมครับ มีหลายๆคนที่พยายามปลุก ม็อบสกัดก้าวไกลมันปลุกไม่ขึ้นแต่ของเขานี่มันเป็นม็อบธรรมชาติ ไม่ต้องปลุกมันมาเองไม่ต้องไปเกณฑ์คนด้วยซ้ำนะก็ฝากไปยังผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองที่เฮ้ยคุณจะทำอะไรกันคิดเยอะๆนะวันนี้เศรษฐกิจก็แย่พออยู่แล้วอย่าให้มันเกิดปัญหาวุ่นวายมากมายแบบนี้เลย
ก็คือมองว่าถ้าหากว่าอ่าประเด็นหุ้นไอทีวีเนี่ยทำให้คุณพิธาไม่สามารถเป็นนายกหรือว่า ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นแรงกระเพื่อมในสังคม
จริงๆนะพี่ว่านะถ้าพี่เป็นก้าวไกลนะพี่ก็แอบคิดนะว่าการเป็นรัฐบาลช่วงนี้ไม่เหมาะสม ไม่มีอะไรเอื้อเลยครับแล้วจริงเขาก็ไม่ได้คิดจะวางแผนจะเป็นรัฐบาลยุคนี้ด้วย เผอิญนะทางก้าวไกลสะดุดขาตัวเอง เลยทำให้เขาขึ้นมานะเพราะตัวนี้เศรษฐกิจมันแย่ขนาดนี้ปัญหาที่ทิ้งไว้เยอะเนี่ยการขึ้นมาเป็นรัฐบาลไม่ง่าย นะแต่ถ้าเป็นฝ่ายค้านเนี่ยก้าวไกลจะทำผลงานได้เยอะขึ้น แล้วสมัยหน้าเนี่ยอาจจะได้คะแนนอย่างถล่มทลายด้วยซ้ำนะแต่ว่าเขาอาจจะเล่นไปตามเกมนะ คือเล่นไปตามเกมว่า เอาละเราก็อยากเป็นรัฐบาลเพราะเราชนะการเลือกตั้งแต่ถ้าเกิดว่าเขายิ่งถูกแกล้งแล้วทำให้เขาไม่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ยมันเป็นผลบวก
อืม
ทำให้เขา คะแนนนิยมยิ่งเพิ่มมากขึ้นและการเป็นรัฐบาลช่วงนี้นะมันอาจจะมาเร็วเกินไปซะด้วยซ้ำแล้วถ้าเกิดเขาเป็นรัฐบาลแล้วทำไม่ได้ตามที่ตัวเองหาเสียงไว้เนี่ยสมัยหน้ามันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ดังนั้นวันนี้นะ วิธีการที่กำลังทำอยู่เนี่ย พี่เดาเองในส่วนตัวรู้สึกว่าทางก้าวไกลเองเนี่ยเขาก็เล่นไปตามบทบาทนะ แต่ว่าไอ้ความอยากเป็นรัฐบาลจริง อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้ อาจจะให้เกิดการพลิกขั้วเพราะว่าถ้าเกิดการพลิกขั้วเนี่ย เสียงด่ามันจะไปลงที่เพื่อไทย
ครั้งหน้า อืม
นะเป็นในฐานะที่เป็นเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกันแล้วไปผลักเขาเป็นฝ่ายค้านหรือไปแย่งไปปล้นเก้าอี้เขาเนี่ยนะเพื่อไทยจะรับ ก็กลายเป็นคนรับ เคราะห์กรรมก็รู้อยู่สนามหน้าเนี่ยการแข่งขันเลือกตั้งข้างหน้าเนี่ยมันคู่แข่งกันคือเพื่อไทยกับก้าวไกลนี่แหละใช่ไหมดังนั้นถ้าเกิดว่าทำเป็นแบบนี้มันจะเป็นผลดีแก่ก้าวไกลและเป็นผลเสียแก่เพื่อไทยแต่เพื่อไทยเนี่ยไม่รู้ถ้าเกิดเขาสกัดกั้นพิธาได้เนี่ย เพื่อไทยจะกล้ารับตำแหน่งหรือเปล่าอย่างนี้ อาจจะต้องยอมให้พรรคที่สามว่ายอมตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จเพื่อให้พรรค ทางที่สามมาแล้วใช้คะแนนสวในการตั้งรัฐบาลเพราะฉะนั้นท้ายสุดความชอบธรรม มันก็ยังอยู่กับเพื่อไทยนะ ก็ยังเล่นตามกติกาแต่คนที่ไม่ได้กลับมาแน่นอนแล้วก็คือฝั่งที่ใช้อำนาจนอกระบบ อันนี้กับการเมืองไทยเนี่ยมัน มันลึกล้ำซับซ้อนหลายมิติเหลือเกินนะครับเราต้องตามไม่ทัน